สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อบเชยเผยใจไทเฮามาอีกแล้ว วันนี้ก็วันที่ 22 ธันวาคม 2563 นะคะ อากาศก็หนาวหนาว อากาศหนาวมากเลย หนาวไหมลูก อุ้ยบลาก็หนาว ยายเพิ่งมาจากวัด จะไปไสเฮ้ย โอ้ เพิ่นยังเฮ็ดหยังอยู่ เออ วันนี้อากาศก็หนาวมาก น่าสงสาร หมูหมากาไก่ อากาศเย็น เนี่ย อาหลงลี่ นี่ หลงลี่ก็หนาว เดี๋ยวจะตามไปด้วยวัดน่ะ เดี๋ยวจะตามไปด้วย ไปผิงแดดทำงานที่วัด เออ มะลาหนาวไหมลูก มะลาเอ้ย มะลาหนาวไหม มันมานะครับ ยายหรือยัง เดี๋ยวยายจะพาไปดูน้อง มาดูน้องหลงลี่ แพร แพรอย่ายุ่งวุ่นวาย แพรก็หนาว ไม่มีเสื้อใส่เลย แพรนี่ มะล่านี่ใส่เสื้อ เนี่ย ดูเสื้อ ดูเสื้อ ดูเสื้อยายถักให้ เนี่ย สีแดงสวยเลย อุ่นไหมลูก อุ่นไหม อุ่นไหม เบิ้ง เบิ้ง เออ โอ้ย เบิ้ง อุ่น อุ่นใช่ไหม นี่ <laughs> เออ อ่ะ โอ้ย สงสาร ถักเสื้อให้ เดี๋ยวจะมีหมาน้อยตัวเล็กๆ เดี๋ยวจะถักให้หมาน้อย เดี๋ยวจะพาไปดูหลานน้อยทั้งสอง เป๋าตุงเป๋าตังตื่นหรือยัง หืม ตื่นหรือยัง เออ มีหมวกน้อยสองตัว อุ้ย นอนเฉยอยู่ ยังเรียกย่องย่องไป ย่องย่องเข้ามา เพิ่นหนาว อู้ ยังไม่ออกจากซุ้มเลย ดูสิเพิ่นหนาว ไม่ได้ยินเสียงยายไม่ได้ ตื่นแล้ว นั่นน่ะ ไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะ เป๋าตังน่ะ ที่บอกว่าขาหักไม่ดีลุกไม่ได้น่ะ ตอนนี้น่ะหัดเดินแล้ว เดินแล้ว เดินหายายแล้ว เห็นไหม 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 นี่ ออกมาก็ไปเยี่ยวฉี่ใส่นั่นเนาะ เดี๋ยววันนี้แดดแล้ว ออกไปนอนอยู่ข้างนอกนะลูกนะ นอนผิงแดด อุ้ย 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 เดินได้แล้วนะ เป๋าตุงเดินได้แล้วนะ นั่นน่ะ ร้องแอกแอกเลย หิวแล้ว เดี๋ยวบัง บัง บัง โอ้ย ที่ฉี่ซะแล้ว หนาว ค่ะ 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 บัง บัง ลูก บัง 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 โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 หิวแล้ว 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 แล้วโอ้ย กินแต่นมทั้งคืน กินนมทั้งคืน เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ มา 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 ลูกมา มากินทางนี้ โอ้ย มา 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 เดี๋ยวบอกไปนี่นะ เอา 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 เดี๋ยวเขย่าก่อน ไม่ได้เวียกได้งาน กินแต่นม กินแต่แม่แหม่ม โอ้ย ดูสิ คอ พ่อมาลาเป็นแค่นั้น อย่าแย่งกันกินคนละขวดได้แล้ว ขวดนมก็ได้หัวซะเด้ โอ้ย <laughs> เหี่ยใส่ เหี่ยใส่ หัวรั่ว รั่ว โอ้ย อิ่มแล้ว โอ้ย ฉี่กระแตกออกมาเนี่ย อิ่มแล้วก็พอลูกเอ้ย โอ้ย อิ่มแล้วก็พอลูกเอ้ย เบิ่ง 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 เดี๋ยวเอากระดาษก่อน นั่นเห็นไหม ออกไปนอนผิงแดด ผิงแดด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ ทั้งหกทั้งเหี่ยเรี่ยราด ขวดนมก็รั่ว อิ่มแล้วก็พอลูกเอ้ย ไป ไปเข้าไปนอนไป เดี๋ยวแดดแดดจะกล้า เดี๋ยวถึงเอาออกข้างนอก อิ่มแล้วก็นอน เหมือนตัวหนอนเลย กระดึบกระดึบกระดึบไป ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม มันออกจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่ออกจากไข่ใบนั้น กระดึบกระดึบไป เหมือนเป๋าตุงเลย อันนี้นี่เป๋าตัง โตแล้วอันนี้นะ เป็นพี่ อันนี้นะเป๋าตุง เป็นน้อง อันนี้นะ กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินและอิ่มแล้วก็นอน เจ้าตัวหนอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบ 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 ดึบ ดึบ กระดึบ <laughs> เห็นไหม อิ่มแล้วก็นอน เห็นไหม เลี้ยงง่ายง่าย อิ่มแล้วก็เข้าไปนอน เพราะว่าอากาศตอนนี้มันหนาว หนาวเนาะล่ะ หนาวหนาวจังเลย ก็จะเดินได้แล้ว ตัวที่ลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะเดินได้หรือเปล่า ที่ชื่อเป๋าตังนะ ก็กำลังหัดเดิน ตัวอ้วนอ้วน ตัวอ้วนอ้วนกำลังหัดเดิน นึกว่าจะเดินไม่ได้ นึกว่าจะเดินไม่ได้ก็เดินได้แล้ว นอนนอนซะลูกนอนเลย เดี๋ยวมันแดดๆแล้วยายจะเอาออกข้างนอก เก็บในข้างในเรา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สะก่อน เป๋าตุงเป๋าตังจะนอนแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็นอนแล้วนะคะ อ้าว สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดีทุกคน เดี๋ยวตอนต่อไปจะใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวจะทำถ่ายให้ดูนะ เลี้ยงหมูพิการ น่าสงสาร เลี้ยงแล้วก็ได้บุญ รักษาให้ ทายงทายาให้ก็หายนะ เลี้ยงตัวที่มันใกล้จะตายแล้ว ถ้าเราเลี้ยงรอดก็แสดงว่าเรานี่ได้บุญ ทำให้มันรอดได้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สะก่อนนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป๋าตุงเป๋าตัง